สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธีมาแท่นกระโทก สาขานาฏศิลป์ศึกษา คณะศิลปศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิจารณ์งานศิลปะ ภาพนี้นะคะ มีชื่อภาพว่าแสงสว่าง เป็นผลงานของอธิมาคำวิจิตร เป็นภาพเขียนสีอะคริลิกเทคนิคฟ็อกซี่ บนเฟรมผ้าใบ 120 คูณ 150 เซนติเมตรค่ะ ปีที่สร้างสรรค์ผลงาน 2566 ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพดอกคุณนายตื่นสายที่กำลังบานในช่วงตอนเช้า ศิลปินใช้เทคนิคสีอะคริลิกลงก่อน และใช้ฟ็อกซี่ในการฉีดน้ำเพื่อทำให้ สีไหลลงมาเหมือนน้ำ ทำให้เกิดภาพฟุ้ง ส่วนของดอกไม้ ศิลปินใช้การเขียนภาพปกติ ภาพนี้นะคะ ดอกคุณนายตื่นสายจะอยู่ฝั่งทางขวามือของภาพ มีการใช้เทคนิคสร้างสรรค์ผลงานที่ 80-20% คือ 80% ของภาพเป็นสีโทนร้อน และอีก 20% ของภาพเป็นสีโทนเย็นค่ะ โดยฝั่งทางขวามือของภาพจะเป็นภาพของดอกคุณนายตื่นสายที่กำลังบานรับแสงจากพระอาทิตย์ที่ส่องลงมา โทนสีที่ใช้นะคะ เป็นสีโทนร้อน สีเหลือง ที่แสดงถึงความอบอุ่นสดใสในช่วงตอนเช้า ขัดกับทางซ้ายมือของภาพที่ใช้สีทึบ สีน้ำเงิน สีฟ้า เป็นสีโทนเย็นที่แสดงถึงความเยือกเย็นห่อเหี่ยวของดอกไม้ ผลงานชิ้นนี้ศิลปินอยากจะสื่อออกมาคือ ดอกคุณนายตื่นสายมักจะบานในตอนที่มีแสงสว่างส่องถึง และมักจะหุบลงเมื่อไม่มีแสง เปรียบเช่น มีความสดใสแสดงถึงความเบิกบาน แต่ก็ยังมีความทะนงตนที่จะเลือกรับแสงเป็นเวลาไม่ได้บานดอกไม้ตลอดเวลา ค่ะการวิจารณ์งานศิลปะของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากมีข้อมูลที่ตกหล่นหรือพูดผิดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ